นี่ แม่น อี อุ้ย อยากได้ดอกแบบนี้เนาะ ป๊าด เฮ้ย มอไซค์มาเร็ว เอ้า พี่มา ไป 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 เรานี่แหละนี่ เบิ่งดู ฝนเบิ่ง บ่ได้เอามีดปาดเลยเด้นี่ แบบไม่เชื่อมัน เก็บ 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 เก็บ
เรียกว่าเห็ดอะไรนะคะ
เห็ดอีหยังบุเนี่ย
เห็ดผึ้งแดงครับ ว่ะ แต่บ่แม่นเห็ดผึ้งแดงขาลาย
อู้ ดู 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 งาม อยากได้ เนี่ย ถ้ามันโตได้เท่านี้อะเนาะ เนี่ย งามแฮง อุ้ย เทพ พี่ว่าอีกมื้อนึง อีกมื้อนึงเนี่ยน้องฝน อุ้ย เสียดาย โอ้ เอาไว้รถ ให้เพิ่นนำ แบ่งไว้ แบ่งไว้ให้เพิ่น โอ้ เสียดายเด้ มันบ่ใหญ่แหม
แสดงว่ายังไม่มีใครเข้ามาหรอกมั้งพี่อุ
ตรงนี้อาจจะไม่มีคนเก็บ ดูล่ะ ดูล่ะ ดูล่ะ
อันนี้ดูละ ไว้แค่นี้จะเอาไหม
พี่ อันนั้นเอาอยู่ แต่ว่าอันเล็กๆ เนี่ย พี่ไม่เอานี่ นี่
อันใหญ่อยู่อัน
เท่านี้อันนี้พี่ไม่เอา
แต่ถ้าเล็กๆ เลยเป็นดอกๆ ผมไม่เก็บ
เนี่ย อันอย่างนี้พี่ก็ไม่เอา ปล่อยให้มันโต มันจะได้ออกเยอะๆ ผีอ่ะ โอ้ย เสียดาย พุดา อุ้ย อุ้ย มันยังไม่มีคนมาเก็บหรอกฝนเนี่ย อุ้ย นี่ไง นี่ไง มันซ่อนอยู่ตรงนี้ แบบนี้ก็มันอยู่ มาหลายรอบแล้วบ่ได้จักเทื่อ มารอบนี้แหละ โอ้ย เห็นบ่ เนี่ย ปกไว้ เกิดนะจ๊ะ ปกไว้ เอ้ย เอ้า ซ่อนอยู่เหรอ ไปใส่บ่ได้แล้วพี่ มันเก็บบ่ทันเบิดอ่ะ งาม หลาย มื้อนี้หลายแฮง อุ๊ย
คันได้เก็บจั่งซี้เป็นตาชื่นใจอยู่
เป็นตามันอยู่ บ่เอาแล้วน้อยๆ อ่ะ ปลูกไว้โลด
จับขาเห็ดก่อนดีกว่า ไปพี่อูพอแกงแล้วค่ะ
เอาติ
ปลูกไว้
เนียนๆ
นั่นล่ะ นี่แล้วก็ใต้ต้นนี่มั้ง นี่ นี่บ่
แม่นบ่ บ่แม่นบ่
นั่นล่ะ
นี่ติ
แม่น
ดอกเดียวติ โอ้ สองดอก
บ่นะ
สองดอก
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ทางพุ้นอีก
พุ้นดอกน้อยโพด
มันบ่ใหญ่เนาะ เนี่ย โอ้ ห่างแล้ว
นี่ สิบ่ถืกแดดด้วยมั้ง แดดบ่มี
บ่มีแดด
บ่ฮ้อน มันบ่ฮ้อน
เสียดายเนาะ มันดอกน้อยโพด เก็บเอาโลด บ่ปล่อยใหญ่แล้วล่ะติ เสียดาย บ่ใหญ่ปานใด คันได้แบบ คันมันใหญ่ อู้
ไปช่วงโซนไหนอะ โซนแถบเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวเด้อ ไปทางพี่
จำบ่ได้หรอก
ไป
เข้าแล้วมันหลงเลย
ไปทางพี่ เด้ เอามันโลด เอาไว้ เอาไว้ จริงๆ เราไม่ค่อยได้เคลียร์หรอกเนาะ โอ้ย ยุงกัด
เรามา
มาทาง
ฮะ
ใส่ ใส่ ไป น้องฝนไปเอาพุ้นก่อนเฮา ไปกัน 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 โอ้ แม่นเลยนี่ แม่นเลย ใช่ล่ะ เก็บแม่ เก็บเลย เห็ดอีหยังก่อ
เห็ดเผิ่งไข่หรือเห็ดผึ้งขาว โอ้เสียดาย
เอ้ยแม่นบ่วะแม่นหมู่นี่บ่วะ
ไม่ใช่เนาะตอนนั้นเราไม่ได้เดินมาตรงนี้เนาะ
โอเค
แต่ว่าหมู่นั่นน่ะหลายกว่านี้เด้อเทพ
เขาเก็บไปนำเด้เขาเก็บแถวนี้เต็มเลยเด้
บ่ แสดงว่าห้อยคนเก็บไป
โอ้ย
หรือว่าตรงนี้เลยฮะ
เดี๋ยวระวังระวังลูกมันเนี่ย
ปาดอ้วนแห้งเนาะ
วันมายังเล็กๆน้อยๆเป็นเด็กน้อยอยู่
แม่นบ่น้องฝนแม่นหมู่ที่เราเห็นบ่ เนี่ย
เดี๋ยวมันสิเหยียบเลย ห้อยเขาเก็บแล้ว
แม่นห้อยผู้พี่ติ
สายตาครับสายตา
ปอด
ครูฝนผมปิดไว้ดักครูฝนดอกนั้น
<laughs> จะเหยียบเด้อดิ ดีไปดีไป
เดี๋ยวมันออกอีกเดี๋ยวมันใหญ่
อันนี้ยังไม่เอาหรอกนะ
นี่อุ้ยปล่อยมันใหญ่บ่นี่
เหยียบเลยเด้อ
เหยียบแล้ว
โอ้นี่ห้อยเหยียบด้วยนี่เอาไปปะไปปะ
เอาไว้รถเนาะ ให้ผู้อื่นกินน้ำโอ้ยยุงกัด
เขาเนี่ยมาเอา
เออเฮานี่ล่ะ
วันนั้นไปเก็บหรอกวะเราเก็บ
จำไว้เด้อบัดนี้มองนี่จำไว้
ผมเก็บเองครับ
เอาไปใหญ่สิ
บัวใหญ่ ไปคนเลย
อึบอึบ เอาดอกเดียวก็พอ มีจงไว้มันใหญ่ เอาดีไหมน่ะ เอาแต่อันใหญ่ไปแล้วกันเนาะ จุ๊บ มือ พอเดี๋ยวขาตั้งกล้องมาเว้ย ตึ๊บตึ๊บ พยายามบ่ให้ เชื้อซุมนี้เสียหาย
นี่เราสามารถแกงได้แล้ว กินห่อแล้ว
เนี่ยคนจะเหยียบ ปกไว้
เดี๋ยวเขามาจอดเราเยอะ
เพิ่นมาเก็บเห็ดแล้ว เก็บทันเพิ่นบ่นะ อู้เสียดายแท้ อยากให้มันใหญ่
มันน้อยๆปิดไว้ก่อน
ปิดไว้
ว่า
อ๋อเห็ดไอ้แนวที่เราเจอ
เห็ดอันนั้นล่ะเห็ดเก่าเฮานั่นน่ะ
แม่นบ่เห็ดหยัง
ตุ๊กตาไหมฝน
ไม่ครับ
เห็ดละโงก
ดิ
บ่แม่นเห็ดละโงก
แต่บ่แม่นแต่
บ่ครับ
เห็ดเบื่อแต่ พี่ว่าเห็ดละโงกบ่ มันคือมีปอก มันคือเป็นไข่
จักเห็ด
แต่ว่าห้อยเพิ่นมาตัดเอาเด้นี่เนาะ
บ่กล้าเอา บ่กล้าเอาโอ้นี่เห็ดอันนี้ละมั้งนี่ ที่กระเดียน
ขี้กระเดียน
แต่เราบ่เคยกินเราก็บ่ต้องเอา
ไปต่อนะคะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เขาก็ปิดไปเลย
เนาะ
ปิดไว้จักหน่อย ตากแดดหลายมันก็เฉาตัวเห็ดนะ มันจะไง หัวใจเหยียบบุ
พี่นี่ละมั้งเบิ่งทรง
แต่ผู้ใดเป็นไผละบางเทื่อเขาแย้งกลางคืนอ่ะ
แสดงว่าเพิ่นมาไต่เอาติหึ
แม่น บ้านชาวบ้านบอกว่าเขามาไต่ แฮงเห็ดละโงกออกเขาแฮงมาอยู่ไต่เลย
บ่แม่นเห็ดละโงกเพิ่นเก็บไปแล้วติ
ถ่าอีกสักหน่อยใกล้แล้วล่ะ
ใกล้แล้วติโอ้ ตุ๊บตุ๊กตาอุ้ยปิดไว้เชื่อมันปิดไว้นี่ตะกร้าเราตะกร้ากุเทพไหนอ่ะโอ้สีคือใบไม้เลยเนาะ
สีคือใบไม้
อุ้ยหัก
กรอบขามันกรอบดี
เอาขามันกรอบเหรอ
ครับ ดอกหวาน
เพิ่งยังเกาะ
เห็ดเผิ่งตองครับ
เพิ่งตองอยู่ใกล้กันนี่บ่
บ่ครับยังป้าเนี่ยยังจำห้อยเจ้าของยางบ่ได้
อีหลีพี่ก็จำบ่ได้
ป้านี่แบบสับสนมากแบบยางวนไปวนมาวนไปวนมางง
ตายไหมโอ้
กินไหม
ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าเอาอยู่
ปลดหรือยัง เดี๋ยวมันก็ต้องออกอีก
ให้ดิ บังไว้
นะฮะ ดอกใหญ่
โอ้
มันก็จะเจอเรื่อยเนาะ
ปาดขามันปาดขามัน
นี่อีก เอาปาดเอาเนาะ
ปาดเอาขีดินไว้โอ้ยยุ่งก็ได้ใช้อีกดอกนึงพี่ไม่เห็นเลยดอกนึง
แต่มันก็น้อยเนาะ
เอาลงไปหาทางออก
เป็นผู้เทพมาจากน้ำมาจากน้ำเลย
นี่เริ่มหลงทาง นี่เด้ทางนี้ออกได้ไหม
ไหนคะ
นี่ เหมือนมีรอยทางเดิน
ลองเดินไปฝั่งนี้ก็ได้
ลองเดินไปฝั่งนี้ดู หลงป่าแล้ว หลงป่าแล้ว เอาแล้ว หาทางออกเจอไหมเนี่ย
แต่ป่ามันจะซ้ำนี่นะ นี่เดี๋ยวตามรอยนี่กูเที่ยว
ตามรอยนี้ไป ต้องเป็นทางออกละ
ผมเจอถนนก็โอเคแล้วเราก็แค่ย่างตามถนนมองหารถ
ถ้าเป็นเห็ดกินได้นี่คือจะแบบ
อืม
ดูดู นะ แต่ว่าทางนี้เราไม่เคยเดินเนาะ
ค่ะ
เราไม่เคยมาทางนี้ โอ้ย ดูดิมันจะไปออกตรงไหน
ก็หาไปเรื่อยๆเนี่ย เราเดินมาจากฝั่งอย่างนี้ใช่ไหม
นู้นเราเดินมาจากทางนู้นอะ เจอทางแยก ซ้ายหรือขวา เราจะไปทางไหน
ตอนนี้หลงหมดแล้ว มองตรงไหนก็มีแต่ป่าและป่าแล้วก็ป่า
ทางนี้แบบเหมือนเดินมาไม่คุ้นเลย พี่ว่าเราเดินไปทางโพนตรงนั้นอะ
ถอยกลับไปฝั่งนู้นเนาะ
ถอยกลับ ทางเดินก่อน
ตรงเมื่อกี้โอ้ยจะกระ จักรจันทร์อะร้องดังมากเลยค่ะ
เรากลับทางเดิมแล้วเราก็ ไปตามเสียงรถ ที่เราได้ยิน
ได้แต่เห็ดนี่แหละ
เดินไปหาครูเทพกันไม่รู้ครูเทพอยู่ตรงไหนครูเทพ พี่หลงป่า
มารับโดยด่วน
ฟังเสียงมอเตอร์ไซค์ก่อน ครูเทพอยู่ไหน ตอนนี้ก็ หาทางออกยังไม่เจอนะคะ เห็ดก็ไม่หาแล้วตอนนี้
หาทางออกอย่างเดียว
หาทางออก เห็ดไม่ได้หาหาทางออกเราเดินมาทางนี้
ออกตรงได้ไหม
อุ้ยปวก
บวกเลยใช่ไหมคะ
ปวกละหมวกขนาดนี้แล้วต้องเป็นปวก งามงาม
เอาเลยนะ
แต่ว่านี่พวกนี้มันอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยค่ะ แต่ทำไมมันถึงไม่มีเพื่อนฮะ
เนาะ รากมันลึกไหมอ่ะ เอ้า รากไม่ลึก เอาแล้วไม่ใช่ปวกไหมเนี่ย
ไม่รู้อะไร
เอาไปให้ครูเทพดูก่อน แต่ว่า ขามันเหมือนเห็ดเบื่อเลยอ่ะ
<laughs> สุดท้ายเป็นเห็ดเบื่อแล้ว
สงสัยละเด้อบาด ตอนนี้แม้แต่ทางเดิมก็จะหลงแล้วนะคะ เอ๊ะ ข้างฝนข้างในขาวๆนั่นเห็ดไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ ทางเดิมก็จะหลง ทางใหม่ก็ไปไม่ถูก เดี๋ยวลองเดินอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวจะลองโทรหาครูเทพอ้อ แต่ว่าสัญญาณก็ไม่ค่อยมีละทีเนี้ย โอ้ยหิวข้าวก็หิว ข้าวก็บ่กินมาก่อนซุมื้อกินข้าวมาก่อน
อ่ะไม่จับ
มื้อนี้บ่กินข้าว ทางก็ต้องดู เฮ้ย อันนี้ดอกที่เราเจอ
ไหนคะไหน
โพนใหญ่ นี่จำได้ไหมที่น้องออยถ่ายรูปอ่ะ
อ๋ออ๋อแม่นแม่นแม่นแต่ว่านี่ที่ว่าทางกลับอยู่นี่
ใช่ไหม
ตอนนั้นเราเดินมาจากทางฝั่งนี้
ไม่ ทางกลับต้องอยู่ทางนี้ดิ
อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะเราเดินไปนี่
แม่นติ
แน่นดิ <laughs> เอาแล้ว
นี่ไงถูกแล้วนี่เดินมาจากฝั่งปวกนี้
ใช่ เดินฝั่งนี้คือฝั่งที่เราไปเก็บเห็ด
อืม อันนี้กินได้ป่ะเนี่ย เบียร์
เดี๋ยวหาทางต่อ หาทางออกก่อน อุ้ยเหมือน ยุง โล่งแล้ว เจอทางโล่งๆแล้ว เดี๋ยว เห็ด ทางออก <laughs> แต่มาเจอเห็ด โอ้ยไม่อยากเอาดอกน้อยๆเลย ได้บ่ มันจะโตไหมอะถ้ามันโดนอย่างนี้แล้วอะ แต่ก็ไม่รู้ ปล่อยมันไว้ ตกไว้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจอทางออกแล้ว เย่เย่
อุ้ยไข่เป็นไข่เลย
ไข่เห็ดละโงกเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
มันเขาเตะทิ้งไหมอะเอาไปก่อน
นึกว่าไข่นะ
ไม่รู้ไข่อะไร ดีใจ
ไม่รู้ไข่อะไร
ไข่อะไรอะไข่เห็ดอะไรไม่รู้ยังไง
เอ้าไม่เห็นด้วยพี่อุ๊
เนาะ พี่ก็บ่เห็น เหมือนเห็ดผึ่งเนาะคือเห็ดผึ่ง
เก็บไปก่อนเลยค่ะ ใหญ่ดิ
อุ้ยแต่มึงดู อุ้ยเห็ดผึ่งคือเห็ดผึ่งเลย
เห็ดพึ่งอีหลีติ
ไปคุเทพเบิ่งว่าเห็ดผึ่งอีหยัง มันเป็น ลักษณะแบบนี้คือแบบ คือเห็ดผึ่ง ทำไมไม่มีเพื่อนอ่ะ คือบ่มีหมู่อยู่อย่างผู้เดียว แสดงว่าป้านี่เห็ดผึ่งออกเดี๋ยว
เห็ดพึ่ง
เห็นบ่ เก็บไหมเก็บไหม
เห็นได้เลยด้วย
โอ้ ต้องบอกผู้เจ็บมาทางนี้แล้วเห็ดผึ่งนั่นน่ะอีหลีเห็ดผึ่งอีหลี ใส่ตะกร้าเฮา
เห็ดอีหยัง
ผู้ใดได้หลายกว่าหมู่เนาะมื้อนี้ โอเค ใช่ล่ะ นึกว่ามีแต่เราหลงทางครูเทพก็หลง ว่าแม่นพวกพี่หลงผู้เดียวกันน้องฝนน่ะหาทางออกบ่พ้อเนาะ เอิ้นหาอยู่เฮาครูเทพไปซ้ายสุด หลงคือกันเลยเตี้ย ไปแล้ว กำลังสิออกจากป่า นายพันก็หลงป่าคือกันเอาไปใส่ล่ะมากินข้าว อ่ะเดี๋ยวจะดู ของครูเทพ อันนี้ครูเทพ ครูอุ ครูฝน นี่ นี่ของครูฝน ได้เห็ดผึ่งดอกบักใหญ่เลย อันนี้เห็ด บ่รู้ว่าเห็ดอีหยัง แยก <laughs> เห็ดเบื่อแน่นอนบ่หูจักกันบ่ว่าเห็ดหยังนี่
เขาต้องเอาทิ้ง
ต้องเอาทิ้ง
เวลาคนเก็บมาปะไหล
ทิ้งแล้วล่ะสะเดี๋ยวจะทิ้งแล้วก็มีอันนี้เห็ดอีหยังเทพ
ประหลาดแท้
คือประหลาดแท้ บ่รู้
บ่รู้จัก
แยก อุ้ย ปาด อันนี้เห็ดผึ่งตัวนี้ของครูเทพ
แพนเค้ก
เห็ดแพนเค้กอันนี้ผึ่งหยัง
ผึ้งตองนะครับ
ผึ่งตอง เบิ่ง อันนี้ได้ตาครูเทพได้ตา ดอกใหญ่แห้ง เพีย คันมันใหญ่น่ะคันมันใหญ่เนาะ
มันใหญ่ส่ำนี้
คันมันใหญ่ส่ำนี้อ่ะแห้งสิได้หลาย พ่อแต่ดอกน้อยๆ
ใหญ่มัน
เพีย อุ้ยงามงาม หลาย นี่ครูอุ อันนี้เห็นยังเกาะ
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ
ผึ่งน้ำอ้อยนี่
สีมันคือน้ำอ้อย
โอ้
แฮงเอาขาออกแฮงคือตอนน้ำอ้อย สมัยตะกี้
เนาะ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นก้อนน้ำตาล
นี่อะไรคะ
อุ้ย เห็ดปวก มีส่ำนี้ติ
สองหน่อ น้อยๆ เนี่ย
เอา ก็ยังพากันว่าอยู่เด้ มันเป็นปวกหรือบ่ปวก มันคือขาบ่ยาว
ใช่นี่
อยู่โพน
แต่จำไม่ได้แล้วอยู่ตรงไหน
โพนทางที่ออกไปทางนั้นล่ะ
หลง
เอ้า มันคือขาบ่ยาว
บ่ เห็ดปวกนี่ขาบ่ยาวครับ
เตี้ย ปวกฟานอีหยังหั่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ
ปวกฟานหรือเห็ดปวกไฟนั่นแหละ เอ้า
ก็ว่าอยู่เด้ มันคือบ่มีหมู่มันซั่นดอก
โอ้ย
งาม
ได้แค่นี้เองค่ะ
มาถึงบ้านแล้ว
เออ อันนี้หยังเนาะ
ได้ไข่เห็ดละโงกมาตื่ม เสียงกินน้ำ
ได้น้ำหมากมาดอกเดียว ไม่รู้
เดี๋ยวสิเลี้ยงให้เบิ่ง หมาอ้วน หมาอ้วนบ่ไปเก็บเห็ดนำเว้ย เห็ดมุ่นแท้ๆ หมาอ้วนเก็บอะ อ้วน อะล่ะ ซื่ออ้วนเด้ ซื่ออ้วนเด้
ฟันอ้วนอยู่เหรอ
ฟันอ้วนเหรอ ฟันนั่งลง
ฟันไหนจะอ้วน
เอ้า ทำไมมาโผล่ตรงนี้ <laughs> นั่งลง เธอกินข้าวแล้วนะ นั่งลง หมาอ้วน หมาอ้วน ประสบความสำเร็จในการเก็บเห็ดครั้งแรก ตอนแรกว่าบ่ได้เนาะ มาเลี้ยง ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย